สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ญาญ่าการ์เด้นค่ะ ญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขค่ะ อี พี นี้นะคะ อี พี นี้จัดโปร สิบเอ็ดจุดสิบเอ็ด นะคะ อ่ะ ตัวนี้ไปแบบเหมาเหมานะคะ ไปแบบเหมาเหมาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด กระถางนะคะ เป็นไม้ด่างทั้งหมดนะคะ น้องจะเปิดด่างช้านะคะ น้องจะเปิดด่างช้าบางต้นก็เปิดด่างมาแล้วนะคะ ตัวนี้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด กระถางขออนุญาตไปแบบถอดส่งนะคะ ตัวนี้ให้ที่ สี่ร้อยสิบเอ็ด บาทส่งฟรีนะคะ สี่ร้อยสิบเอ็ด บาทส่งฟรี ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด กระถางนะคะ ไม้ด่างทั้งหมดอาจจะเปิดด่างช้าหน่อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มที่ อ่า ต้นแรกนะคะ มาเริ่มที่ต้นแรก อ่ะ จะเป็นฟอร์มแบบนี้นะคะ เป็นฟอร์มแบบนี้ นุชขออนุญาตถอดส่งให้นะคะ ห่อตุ้มส่งค่ะ ห่อตุ้มส่งนะคะ ห่อตุ้มส่ง อันนี้ต้นที่สองนะคะ อ่ะ ต้นที่สาม ต้นที่สาม อันนี้ใบจะแปลกหน่อย ใบจะแปลก ใบจะแปลก อ่ะ ต้นที่สี่นะคะ ต้นที่สี่ ใบไหนไม่สวยนะคะ สามารถตัดทิ้งไปได้เลย อ่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะตัด จะตัดให้นะคะ เป็นบางต้นนะคะ อ่ะ ตัวนี้ต้นที่ห้า อันนี้จะมีตำหนิอยู่นะคะ มีตำหนิอยู่ ตัวนี้จะเป็นออกไปทาง อ่า ดำๆนะคะ สีดำๆ อ่ะ หกนะคะ ตัวนี้ก็เปิดด่างมาแล้วนะคะ หก เจ็ด ตัวนี้น่าจะประมาณดำชมพูส้มม่วงค่ะ แปดนะคะ แปด แปด อ่ะ เก้า อันนี้จะเป็นตัวแปลกไหมคะ ก็จำไม่ได้ แม่ค้าก็จำไม่ได้ อ่ะ สิบ ตัวนี้จะเป็นมังกรนะคะ มังกร หลอดใหม่กำลังมาค่ะ อันนี้ก็ต้นใหญ่อยู่ อันนี้เป็นหน่อนะคะ เป็นหน่อ อ่ะ ต่อไป สิบเอ็ด นะคะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ สิบสอง สิบสอง อันนี้ สิบสอง นะคะ ต่อไป สิบสาม นะคะ สิบสาม นี่ฟอร์มสวยเลย สิบสาม สิบสี่ นะคะ สิบสี่ สิบห้า ตัวนี้ใบแปลก ตัวนี้ใบแปลก สิบห้า อ่ะ สิบหก นะคะ สิบหก นี่ใบสวยเลย สิบเจ็ด นะคะ สิบเจ็ด สิบแปด สิบแปด สิบเก้า ใบใหญ่ ใบใหญ่ ยี่สิบ ยี่สิบ อ่ะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด นะคะ อ่ะ ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ต้นนะคะ ให้ที่ สี่ร้อยสิบเอ็ด บาท ส่งฟรีนะคะ ใครสนใจนะคะ ใครสนใจโทรหาหนูได้ค่ะ ศูนย์หกสี่ สี่เจ็ด แปดเจ็ดเก้าเก้าห้า นะคะ หรือจะแคปส่งให้นุชทางไลน์นะคะ ก็จะสะดวกและรวดเร็วค่ะ สำหรับ อี พี นี้ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ